ห้าเจ็ดค่ะ
ตัดสินใจเปิดที่
คุณลูกค้าอย่าว่าอย่างนี้เลยนะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาท
ขอร้านนิดนิด
ใช่แล้วค่ะ
นิดนิดแล้ว
ราคาไปไม่ถึงจริงๆอยากขายอยู่ค่ะแต่ไปไม่ถึงจริงๆราคายังไม่ถึงอาการนะเท่าไหร่คะ
ห่างกันนิดเดียวเองลูกค้าค่ะ ตัดสินใจเปิดก่อนไหมคะ
เก้าห้าเก้าหกยังไม่ถึงคุณลูกค้าสุดท้ายได้หนึ่งล้านบาทค่ะ
ล้านเดียวแล้วค่ะ
ราคาสุดท้ายเท่านี้ค่ะไม่ได้กักเลย
ราคานี้ค่ะ
ได้เท่านี้ค่ะ
ขอล้านเดียวลูกค้าเปิดเถอะค่ะ
หนึ่งล้านบาทได้เท่านี้ค่ะ
สภาพใช้ได้เลยลูกค้าค่ะออนไลน์
ขอบพระคุณค่ะเนื่องจากว่าราคาถึงหลักล้านปรับขึ้นครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะหมายเลขสามศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดขอบพระคุณค่ะเป็นผู้ให้ราคามาราคานี้กรรมการแจ้งอนุมัติขายมาแล้วหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเปลี่ยนแล้วลานประมูลค่ะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นราคานี้ลานมากกว่าราคานี้เชิญค่ะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นลานประมูลราคาตอนนี้ขายแล้วด้วยสู้ต่อมีต่อราคาได้สองหมื่นสามหมื่นล้านหนึ่งล้านสามหมื่นล้านประมูลหนึ่งล้านสามหมื่นราคาสี่หมื่นออนไลน์หนึ่งล้านสี่หมื่นราคาออนไลน์หนึ่งล้านสี่หมื่นราคาตอนนี้สู้ต่อเชิญได้หนึ่งล้านสี่หมื่นบาทนับหนึ่งค่ะห้าหมื่นราคาเปลี่ยนค่ะล้านห้าหมื่นราคาตอนนี้หกหมื่นสี่พันกิโล
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง
two-tone ขาวดำค่ะล้านหกหมื่นราคาออนไลน์สู้ต่อเชิญได้เจ็ดหมื่นค่ะล้านหกหมื่นเจ็ดหมื่นล้านเจ็ดหมื่นแปดหมื่นล้านแปดหมื่นราคาเปลี่ยนค่ะล้านแปดหมื่นราคาเปลี่ยนแล้วสู้ต่อเชิญค่ะล้านแปดหมื่นราคาออนไลน์เก้าหมื่นค่ะล้านเก้าหมื่นชวนไหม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 เรียนเชิญทุกท่านค่ะหนึ่งล้านเก้าหมื่นราคาตอนนี้หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนับสอง
สองค่ะ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นที่คุณลูกค้าล้านเก้าหมื่นบาทราคานี้คุณลูกค้าออนไลน์ค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลขสามศูนย์หกห้าแปดค่ะสามศูนย์หกห้าแปดชนะการประมูลด้วยราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะคะขอบพระคุณสามศูนย์หกห้าแปดค่ะขับขี่ปลอดภัยค้าขายได้กำไรขอบพระคุณค่ะ